สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องบ้องไป ผมบ้านาสว่างดินครับ นี่ก็มาพบมาพ้อกันคือเขานะครับเนาะ นี่เขาได้ นะครับปีกไก่มาเมื่อนี้ ได้ปีกไก่มาเมื่อนี้เอาจะมาทอด ปีกไก่ทอดตะไคร้มื่อนี้นะครับ นี่ก็ <coughs> วัตถุดิบเขาก็บ่มีอะไรนะครับ ก็มีตะไคร้นะครับ ตะไคร้ซอยนะครับใบมะกรูดแล้วก็ แป้งทอดกรอบแล้วก็มีพระเอกเขานี่ครับ มีน้ำปลานะครับมีส่วนผสม นะครับเนาะ เอาบ่อย่างไรใหญ่ห้างมานี่ก็ มาลุยขั้นตอนต่อไปรถ นะครับ นะครับไปมาหมักไก่น้ำกัน ครับ น้ำปลาครับหมักไก่ก่อนครับ ปลาสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ ครับแป้งทอดกรอบ นะครับ คลุก นะครับขยำไก่กับแป้งมันเข้ากันนะครับ ก็วิธีนี้ก็คือสิบ่ยากหรอกครับเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆเฮารถนะครับบ่ต้องมีพิธีรีตองอย่างไรที่นะครับเนาะ ฮะหมักไก่ได้ที่แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะหมักไว้ประมาณสัก ห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวสิมานะครับหมักไก่ได้ที่แล้วก็ ต่อไปก็เราก็จะมาทอดไก่กันก่อนครับ ฮะ เดี๋ยวน้ำมันเดือดก็ทอดไก่น้ำกันครับบัดนี้ มาครับบัดนี้ เอาไก่ลงทอดครับน้ำมันเขาเดือดได้ที่แล้ว ฮ้อนได้ที่แล้วนะครับเนาะ อ่าจัดสรรลงเต็มหม้อพอดีครับวันนี้ ผมจัดสรรลงเต็มหม้อพอดี ทอดไปเรื่อยๆครับ ใช้ไฟกลางๆเนี่ยจักหน่อยนะครับเนาะ ทอดไปจนเหลืองหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาวนกันบัดนี้ อ่าครับบัดนี้ไก่เขาก็ ตอนนี้สุกเหลืองได้ที่แล้วครับเนาะ อ่าบัดนี้ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ อ่าขั้นตอนต่อไปครับ ตะไคร้ลงเลยครับ ตะไคร้เลยตะไคร้ที่เราซอยไว้เลยนะครับเสียบลง ใบมะกรูดพร้อมครับ นี่ ไก่ทอดตะไคร้เขานี่ รับรองครับสูตรนี้หอมแท้ๆนะครับ หอมยังหอมสมุนไพรนี่หอมตะไคร้หอมใบมะกรูดนี่ครับแล้วก็ กับน้ำปลาเนี่ยมันจะเข้ากันเลยครับ หอมกุ้มๆเลยแหละ นะครับไปนี่ สุกได้ที่นะครับเสร็จแล้วนะครับ ไก่ทอดตะไคร้เขานะครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับนี่ อ่าเดี๋ยว ผมขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึงครับ อ่าครับนี่เสร็จแล้วครับหน้าตาออกมาสีสันน่ารับประทานป่ะครับ เสร็จแล้ว ปีกไก่ทอดตะไคร้นะครับ สุดท้ายนะครับกับผมมีอะไรก็ ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมวิดีโอนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปี นะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ